สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราเข้าสู่รายการโหนกระสวยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดบล็อก A กับ B ประชันกันนะครับ ระหว่างผมกับลินนะฮะลินจะเปิดบล็อก A ผมจะเปิดบล็อก B นะครับ มาประชันกันว่าใครจะเกลือกว่ากันนะครับ เอาละครับวันนี้คือการประกาศกร้าวว่าเป็นบล็อกสุดท้ายที่ผมจะเปิดใน
บล็อกสุดท้าย
บล็อก8ใช่ไหม บล็อก 8 เป็นบล็อกสุดท้ายที่ผมจะเปิดแล้วนะฮะเพราะว่า
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายจริงๆ
สุดท้ายจริงๆนะ
เพราะว่าไม่มีตังค์แล้วตังค์หมดแล้ว
<laughs> เอาละครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดประชันกันโอเคเรารายการโหนกระสวยนะครับจะมาเปิดโปเกมอนบล็อก A บล็อก B นะฮะก็คือเราประกาศกร้าวกันไว้แล้วนะครับว่าวันนี้2บล็อกนี้เป็นบล็อกสุดท้ายระหว่างเทพเจ้าเกลือทั้งสอง <laughs> เทพเจ้าเกลือทั้งสองมีผมกับลินนะครับจะประชันกันนะครับระหว่างบล็อก A กับบล็อก B แกะซีลไปแล้วนะครับไม่ได้มีการกระทำใดๆนะครับนี่คือการไลฟ์ก่อนห้างปิดนะครับการไลฟ์ก่อนห้างปิดและประกาศกร้าวว่าเป็นบล็อกสุดท้ายนะครับจะประชันกันว่าจะออกมาเป็นยังไงผมบล็อก B
เฮ้ย
ก็
ถอนหายใจแรงๆ
เอาให้ตรง area นี้ตรงนี้สุดตรงนี้
ถอนหายใจแรงๆไปหนึ่งที
รีวิวครับรีวิวก็มันก็คือการ์ดโปเกมอนนะฮะ ซึ่ง นี่ ประชันเกลือ พร้อมเริ่ม
ไปห้างจะปิดแล้วลีลาไม่ได้
<laughs> ใบแรก ไว้เกลือแหละเดี๋ยวแยกฟอยล์ออกมา ฟอยล์เหมือนกัน
เดี๋ยวจะมาโชว์ฟอยล์ทีหลังนะ
อันนี้ฟอยล์
แย่ไปก่อน
จูไหน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วใบแรก
อย่าเพิ่งมากลับไปก่อน เฮ้ย เขามาแล้วเนี่ย เย
เย็็ด
กูว่าแล้ว
นะครับ นี่ครับมาแล้วครับนี่สึ
กอง เบาๆกล่องเบาๆว่าแล้ว
มาแล้วครับหนึ่งใบเอ้ยยังไม่แน่ไม่แน่
อุ้ย
<laughs> ออกมาหนึ่งใบ
ก องเล้านี่หนักๆโอ้ยง
โอ้ยงูู
กองเล้านี่หนักๆ
เนสึหนึ่ง EA
เฮ้ย
ก็นี่มันเหมือนไอ้นี่เลยไอ้อะไรนะกระบอกไอ้อะไรนะเทนก้า ไม่แน่หรอกปิกาจูอะปิกาจู
เฮ้ย บล็อกสุดท้ายนะครับย้ำว่าบล็อกสุดท้ายแล้วเจอกันบล็อกหน้า
<laughs> เร็วๆนี้ coming soon มิวมิวทูมิวเฉยๆบล็อกนี้ไม่มีมิวทู รายการโหนกระสวยของเรานะครับจะจัดทำอีกทีคือบล็อกหน้า
เจอกันบล็อกหน้าเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
SSR ไปแล้วครับ
มาแล้วบล็อกใหม่
ฝั่งนู้น SSR ไปแล้ว
เปิด
แต่เขาได้ SR นำไปแล้ว
นำแล้วครับ
เอ้ย เหมือนมีคนอยากได้ใบนี้
บล็อกนี้ไอ้ตัวนี้บล็อกหน้าเก่งนะ เหมือนจะต้องใช้ป่าวะไม่รู้อะถ้าเกิดมันใช้จี้พิเศษนะ
ที่พิเศษเยอะแยะ ไปไป
ไป
ไปเอาไงเอาไงดีวินกับเบียร์เอาไง
เราจะ เอาไงเอาไงเอาไงโอ้ย โอลองเกะนะฮะเฮ้ยมาแล้วเอลามาแล้ว
โอ SR มาแล้วอะไรวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ อูอูแน่เลย
อะไรอะ
โอ้ยเอาว่าแน่เฮ้ย SSR ไปแล้ว
1 EA
อะไรครับเนี่ย
ต่ อฟอย
ฝั่งนี้เหลือลุ้นแค่ HR กับ SR นะครับฝั่งนู้น
SR ยังไม่แน่ SR SR
SR กับ HR นะครับ
UR UR ไม่ค่อยออกนะบล็อกเนี้ย เงี้ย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 อัสซัมนะครับ V ตัวนี้จริงๆก็ออกยากเหมือนกันนะ
ไป มุเกนทองสักใบหนึ่ง
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ไม่มีอยู่บล็อกนู้นด้วยมุเกน
บล็อกนี้
หลอนหลอนแล้ว
บล็อกนี้
เฮ้ย
เฮ้ยขายได้ขายได้มีคนเอาเลย เดี๋ยว
เอ้ย
มาจะครึ่งทางแล้ว นี่คือการประชันเกลือครั้งแรกนะครับระหว่าง
ใครเกลือกว่านั้นชนะบอกเลย
<laughs> ฟอยมาอีกใบ อ่ะอย่าดู
ใครเกลือกว่าคนนั้นชนะ
แสดงว่าผมมีดวงกับบล็อกบีครับ
ตะขาบ
แน่นะอาจจะออกบอลกายก็ได้ SR บอลกายก็ตั้งเท่าไหร่ คาบิโก้ ใครอยากจะได้แมสปาร์ตี้นะครับที่ร้านมี มหาศาลแต่เรายังไม่เคยจัดเซตออกมาแค่นั้นแหละ
เริ่มไม่แยกฟอยล์ครับโมโห
<laughs> หมดไปครึ่งแล้วผมหมดไปครึ่งแล้ว โชว์ ไอ้ ยังไม่ออก shiny เลยอ่ะ วันนี้เนี่ยดูที่ออกหมดแล้วมั้งเนี่ย
ก็นี่ไงใช่นี่
ไม่ shiny ตัวเล็กอ่ะ
อ๋อฝั่งนี้ก็ยังไม่เอ้ย
ออกไปยังออกงูอ่ะ
ฝั่งนี้ออกไปแล้วออกงูไปตัวหนึ่ง
อันนี้จะหมดแล้วมั้งเนี่ย กาล่า
ไปทะเลแล้วครับตอนนี้
มาต่อ ยาวไปยาวไปยาวไป
ไป หมดไปครึ่งทางแล้ว
มาตาโดกัส เงี้ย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 
เขาไม่ตัดซองแน่เลยฉีกซองเอามาถึงได้เกลือ
เออใช่ปะเกี่ยววะ
เฮ้ยโอ้ยมาเป็นคู่
ได้ยัง
แล้วอันนั้นไปแล้ว
ไอ้
อันนั้นไปแล้ว
ใช่นี่นะครับใช่นี่มาโฮมิวไว้น่ารักอ่ะ
ผมหวังอย่างเดียวคือตะขาบตัวเล็กไชนี่ครับ
ไอ้อยากจะเก็บใช่ไหม
อยากเก็บ
มาแล้วมาแล้วปล่อยมาแล้วอันนี้ VMAX แน่ๆอะไรอีออบ อีออบ น่าจะหมด
มาแล้ว น้ำอีกแล้วเตา
VMAX ออกไป2ตัวป่ะ
ไม่จำแล้ว <laughs> ไม่จำเราไม่จำนะครับ
แต่เมซิ่งครับ เจดโด ไอ้ดู
ว่าแล้ว
ครับโชว์บล็อกโชว์บล็อกโชว์บล็อก
กล่องนู้นเบาๆ
บอกแล้วนะดาบแล้วนะว่าจะบล็อกไหน
ว่าแล้วกล่องนู้นเบาๆใช่นี่ น่าจะใช่
ไอ้นี่ที่เป็นวงเกาหลีเหรอ
มาแล้วครับใช่นี่ไปที่สอง
นี่ใบเดียว Amazing ใบ
เก่ามากเลยนะวงนั้นน่ะ
นี่ตายไปคนแล้วมั้งนะ เริ่มพึ่มห้ำแล้วเริ่มพึ่มห้ำแล้ว คิวการ์ดครับ
ครบคู่ ออกไปครบ
ไม่ครบเอ้ยมีเหลือเยอะเลย
ตะกี้ในทีดี ถอนหายใจยังแผ่วเบา เริ่มปวดหัว
<laughs> กระเสาเชียว
เหงื่อไหลไหลสั่นครับตอนนี้
เฮ้ยจริงๆตัวนี้เก่งอันเนี้ย
กระลอกกูว่าแล้ว
นิสัยไม่ดี
ใช่กะว่าจะลอกเฮ้ยยังไม่ลอก
กะลอก <laughs> กะแก <laughs> ตัวนี้เก่งนะจริงๆนี่ชอบแต่ไม่รู้จัดเด็กไงเกลียดคิด มาละ ฟอย
เริ่มหมดแรงและหมดกำลัง
เฮ้ย ใช่นี่ใช่นี่
พิซาดอน
จริงไหม เอ๊ะ
ขอดูก่อนนะว่าเป็นไฟหรือเปล่า
ไปเปล่าไปเปล่า
ไม่ใช่
ว้ายว้ายน้ำจ้าน้ำจ้า
แม่งเอ้ย แต่เป็นระดับ SR
อู้ป่ะ
น่าจะใช่ไหมหรือไม่ใช่ RR
ไม่ใช่เต่าป่ะ
ว้าย
อะไรอ่ะ
SR จริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะ
เตา V SR แม่ง
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ
นึกว่าดอนมาแล้ว
คุ้มถ้าดอนก็คุ้มอ่ะ
เห็นขอบดำๆ
เฮ้ยแต่ได้อยู่นะราคาก็ไม่เบาอยู่หรอก เหลือ3ซองค่อยมาประชันกัน
นึกว่าดอนมาซะแล้ว ดอนมานี่ยิ้มนะครับบอกเลย ดอนมานี่ยิ้มนะครับ
<laughs> ก็เพิ่งประมูลได้ไปกี่ใบ
ครับคุณอิมครับตอนนี้มีเป็ด2ใบแล้วนะครับ
มีเป็ด2ใบในร้านนะฮะ ครับเหลือ3ซอง
ไปครับเราเปิด3ซองแล้วเอา3ใบข้างหลังมาวางหมอบไปเลย
ครับ ได้จัดไป
ไปเลยใบแรก ปิกาจู HR ตั้งมาแล้วแต่ SR ออกไปแล้ว
เอ้ย มันไม่กินไม่ใช่เหรอเอ้ยกินเว้ยหรือเปล่าวะ
นั่นแน่นั่นแน่ อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่
น่า นี่มีเนสึครับ นี่ได้เนสึครบทุกอาร์แล้วมั้ง พร้อม เริ่ม นะชนะไป
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องซื้อแล้วกูเข้าแฟม
<laughs>
ไป
ต่อ
เสมออันนี้เสมอ
เซอร์เนียส
สุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
ไม่น่ามีอะไรดีแล้วล่ะจริง นั่นไง
ง่ายพอกันเลยราคาแม่งพอกันเลย
หมด
ครับสรุปฟอย วันนี้รินชนะนะครับเรา
ใช่เหรอ
อ้าววันนี้เราวัดอะไร
อ๋อใช่
วันนี้เราวัดเกลือ
เราวัดความเกลือนี่ชนะ เราชนะนะครับ
เราชนะครับ นี่นะครับอันนี้ของผม
นี่ครับเราชนะ <laughs> นี่
ตั้ง100
ใครรับขายนะครับ เฮ้ยฟอยก็จะประมาณนี้
ไม่ ร้านเราไม่ค่อยออกเนาะไอ VMAX อ่ะ ใช่ไหม
นะ
ก็นี่ V กี่ใบ V 1 2 3 4
อันนี้แพงสุด แต๋วครับแต๋ว
เต่า ได้อยู่ไม่น่าเกลียดมาก
2ใบ มันถือว่าออกระดับสูงแต่
สูงน้อยไปหน่อย
<laughs> ราคาไม่ดี
ของผมก็สรุปออกเนสึวาตะและวาตะเป็นชายนี่แล้วก็เจราชิที่ออกมาโอเค
นี่ครับ Amazing
ไม่จริง
ราคาต่างกันเลยนี่2ใบ
จริงออกเลยวะอ๋อเจราชิ
ราคาต่างกัน ต่างกันมากด้วย
ขายครับทุกอย่างเราขายหมดนะฮะ
ไปครับพอแค่นี้ครับ
โอเคครับ
อย่างอื่นขายครับ2ใบนี้ไม่ขาย
เอ้
เข้าแฟ้ม2ใบนี้ไม่ขายเข้าแฟ้ม
อ้าว มันจะไม่ได้ตังค์ก็ตรงนี้แหละอีหาเข้าแฟ้มไปหาเข้าแฟ้ม
เต่าครับเต่ามาอย่างนี้เข้าแฟ้มสิครับรออะไร
เอาในสืบไปเข้าแฟ้มด้วยไหมล่ะ
ไม่เอาครับ
โอเคครับวันนี้เราก็จะมาโชว์เกลือกันแค่นี้
อันนี้นะครับวันนี้ชนะยังไงก็ชนะถ้าเปิดเกลือใครจะลองวัดกับผมก็ได้
กาเปล่ากาเปล่า
ท้าเลย
กาเปล่าใคร
กล่องเกลือนี่ไว้ใจผม
เฮ้ย เอาละครับวันนี้เราก็ เดี๋ยววันหลังเราจะมาประชันเกลืออีกนะครับวันนี้ก็ผลประกอบการเป็นประมาณนี้
บล็อกหน้า
บล็อกหน้าเร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวเรามาประชันเกลือกันอีกเดี๋ยวประชันเกลือกันตั้งแต่ต้นบล็อกเลย
ตั้งแต่วันที่มันออกเลย
วันแรกเลย
เฮ้ย
เอาบล็อก A บล็อก B บอกไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยว่ากันเอ้ย
เอาไฟใช่ป่ะ
ต่อ วันพันอ่ะวันพันบล็อกเอป่ะ
น่าจะ A มั้งแล้วไฟ
มันต่อสู้คู่ป่ะหรือไฟมันเป็นไฟใช่ไหมเป็นไฟหรือเป็นต่อสู้
น่าจะไม่ มันเป็นต่อสู้กับไฟ
ไฟกับน้ำเหรอ อ๋อมันสองธาตุเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
โอเค ไปเร็วห้างไล่แล้ว
โอเคครับวันนี้ DN